พี่อาทิตย์วันนี้จะเขียวได้ดั่งใจไหมหรือว่าพี่อาทิตย์ยังมองความอันตรายอยู่หรือยังไง
อืม
ก็ ในส่วนตัวลึกๆเนี่ยยังหวังให้ดัชนีเนี่ยขึ้นมายืน 1,400 จุดนะครับ
อืม
วันนี้เราก็มองเหตุผลนะฮะที่จะทำให้อินเด็กซ์เนี่ยกลับขึ้นมาได้เนี่ยอยู่ 3 เรื่องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐนะครับ อย่างเช่นเรื่องแรกก็คือวันนี้นะครับทางท่านนายกจะมีการแถลงในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
อืม
นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็น่าจะเป็นผลบวกแหละนะครับต่อหุ้นในกลุ่ม Domestic Play นะครับทั้งในส่วนของ Finance ทั้งในส่วนของค้าปลีกนะครับแล้วก็ประชุมครม.วันนี้เนี่ยทุกวันอังคารก็จะมีประชุมครม.เนี่ย
ค่ะ
ก็ลุ้นอีกเหมือนกันนะครับว่าจะมีการออกมาตรการที่เกี่ยวกับการกระตุ้นการใช้จ่าย นะครับอย่างเช่นการขึ้นเงินเดือนข้าราชการ
ค่ะ
นะครับทั้งในส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะครับหรืออาจจะมี ตัวขึ้นเงินเดือนปริญญาตรีเนาะ 25,000 บาทอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะทำให้เข้าทางพวกกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้วก็ที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ
อืมค่ะ ค่ะ
e-refund ซึ่ง
โอ้
อืม
รัฐบาลเนี่ยเคยประกาศมาแล้วแหละเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านที่ประชุมของครม.มีการอนุมัติออกมานะครับวันนี้น่าจะเข้าครม.เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็น 3เรื่องหลักที่เรามองว่าน่าจะกระตุ้น
ค่ะ
แรงเก็งกำไรในหุ้นกลุ่ม Domestic Play โดยเฉพาะค้าปลีกแล้วก็ Finance เนี่ย ผลักดันให้ Index เนี่ยกลับมายืนเหนือ 1,400 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเคภาวนาไว้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวกำลังเดี๋ยวจะมีการแถลงแล้วหรอมั้งนะฮะแล้วก็ในส่วนของการแก้หนี้เนาะแล้วก็ครม.ก็เดี๋ยวตามมานะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยกลยุทธ์พี่อาทิตย์เราควรจะต้องทำแบบไหนอย่างไรครับ
ใช่ครับ โดยกลยุทธ์นะครับผมมองว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ยังพอเขาเรียกว่ายังพอเก็งกำไรกันได้อยู่แหละนะครับคือถ้าเราดูจากภาพตรงนี้เราก็จะเห็น ทิศทางของอินเด็กซ์เนี่ยนะครับ จุดต่ำสุดเนี่ยครับ มันยกสูงขึ้นถูกไหมฮะ เนี่ยมันยกสูงขึ้นมันก็กำลังบอกว่าdownside ของ index หรือว่าเซ็ตที่จะลงต่อจากเนี้ยนะครับในระยะข้างหน้าเนี่ยครับมันก็จะแคบลงเรื่อยๆแคบลงเรื่อยๆแต่อีกอย่างหนึ่งฝั่งบนเนี่ยนะครับ มันก็แคบลงมาเหมือนกันนะคุณมนต์คุณแสบ
ค่ะ
ก็คือ high ก็เตี้ยลง
ครับ
low ก็ยกขึ้นกำลังจะบีบตัวขึ้นเป็นแบบสามเหลี่ยม นะครับก็คือช่วงนี้มันจะเป็นลักษณะแบบ sideway แคบไปแคบไป กำลังจะเลือกข้างเนี่ยผมเข้าใจว่าจังหวะเลือกข้างน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า นะฮะในสัปดาห์หน้านะจะมีการเลือกข้างระหว่างแบบขึ้นสุดๆแล้วก็ลงแรงๆเนี่ย เรายังไม่รู้ว่าข้างไหนแต่ณตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ sideway อยู่ในกรอบนี้มากกว่า นะครับคือกรอบเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับจะบีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับด้านบนก็จะแคบลงมาด้านล่างก็จะยกสูงขึ้น นะครับนั้นถามว่าแล้วกลยุทธ์ช่วงนี้มันเล่นอะไรได้ล่ะนะ
อืม
ค่ะ
ครับมันก็เล่นอะไรมากได้ไม่เยอะนะครับเป็นลักษณะของการเล่นรอบคือขึ้นชนแนวต้านด้านบนเนี่ยประมาณสัก1420ก็อาจจะต้องขายทำกำไรออกมา ส่วนแนวรับด้านล่างถ้าลงมาแถวๆสัก1390ก็สามารถรับได้
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็เน้นโฟกัสเป็นหุ้นที่มันมีปัจจัยเฉพาะตัว นะอย่างเช่นวันนี้นะฮะท่านคุณมนต์คุณแสงก็จะถามต่อเอาแล้ววันนี้เอาอะไรนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็อย่างที่ปูพรมมาครับก็คือค้าปลีก
อือฮึ
เพราะมันมีประเด็นที่รัฐบาลกำลังจะแถลงอยู่ รออยู่ซึ่งทุกอย่างเนี่ยโมเมนตัมมันเทไปที่ค้าปลีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือค้าปลีกเมื่อวานนี้เราเล่นส่งออกไปแล้วก็คือกลุ่มส่งออกอาหารคือช่วงนี้ต้องเข้าใจว่าหุ้นแต่ละตัวหรือว่าหน้าหุ้นเนี่ยมันมาวันเดียวแล้วมันเลิกไง
อืม
มันไม่ค่อยมาแบบ 2-3 วันให้เราแบบได้กินคำใหญ่ๆส่วนใหญ่เนี่ยเล่นธีมแต่ละธีมเนี่ยโอ้โหมาวันเดียวแล้วเลิกแล้วก็วันหน้าก็หาเรื่องใหม่เล่นนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้โมเมนตัมจะกลับมาที่ค้าปลีกครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูหุ้นค้าปลีกกันเลยนะฮะหุ้นที่พี่อาทิตย์มองไว้หุ้นไหนอย่างไรครับ
แต่ค้าปลีกตัวแรกที่ผมเลือกให้เนี่ยคือตัว CRC
ค่ะ
CRC เนี่ยผมว่าเป็นผู้ประกอบการในกลุ่มค้าปลีกที่ได้ครบทุกอย่าง นะครับอย่างเรายกตัวอย่างตัว EV Fund เนี่ยนะครับ 50,000 บาทต่อคน นะครับผมมองว่ามันจะเป็นบวกทั้งห้างสรรพสินค้า เครื่องใช้ไฟฟ้าและก็วัสดุก่อสร้างถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่ง CRC นี่มีครบทุกอย่างเลยอ่ะคุณอยากได้สินค้าแฟชั่นคุณก็ไปที่ห้างโรบินสัน นะครับ
อืม
คุณอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าคุณก็ไป Power Bar ก็เป็นของ CRC เช่นเดียวกัน คุณอยากได้วัสดุก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะกระเบื้องตกแต่งบ้านคุณก็ไปไทยวัสดุก็เป็นของ CRC เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะ คุณจะเดินไปทางไหนเนี่ย ประตูห้างของ CRC มันเปิดรับทุกทางผมก็เลยมองว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจในกลุ่มค้าปลีกถ้าเราจะเล่นในเรื่องของ EV Fund ในเรื่องของการขึ้นเงินเดือนข้าราชการในเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบ นะฮะถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆก็ให้แนวรับเนี่ยนะครับตรงนี้เลยนะครับ38 บาท38 บาท 50เนี่ยก็เป็นแนวรับสำคัญ
อืม
นะสำหรับรอบนี้แล้วก็แนวตั้งสั้นๆเลยนะครับ40 บาทเป็นแนวเส้น200วันตรงนี้นะครับ ส่วนจุดคัดร้อนนะถ้าผิดทางจริงๆนะครับถ้าผิดทางจริงๆแบบโอ้โหมันไม่ไปเลยแล้วก็โดนกดลงมาเนี่ยถ้าหลุด36
ค่ะ
บาทตรงนี้ซึ่งเป็นโลเดิมของรอบก่อน อาจจะต้องยอม อาจจะต้องยอมคัดลอสออกไปก่อนนะครับสำหรับตัว CRC ครับ
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
CRC ตัวแรกครับอีกตัวหนึ่งเลยครับ
ตัวที่1เนี่ยเป็นตัวที่2เนี่ยเป็นอีกหนึ่งธีมนะครับเป็นธีมในเรื่องของรถยึด ช่วงนี้มีกระแสรถยึดเยอะ
อืม
อืม
นะครับก็คือซึ่งมันก็สอดคล้องกับตัวเลขของทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีการประกาศออกมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับบอกว่าตัว NPL หรือภาวะหนี้เสียในกลุ่มอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้น สู่ระดับ 2.1% นะฮะซึ่งถือว่าสูงที่สุดในรอบ8ปี นะครับนั่นก็บอกอะไรก็คือมันบอกว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังแย่แล้วก็รถมันถูกยึดมากขึ้นซึ่งเวลาเขายึดมาเนี่ยเขาก็จะเอาไปประมูลขายต่อ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้จำนวนรถพวกนี้ที่ถูกยึดมาเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่ระบบของ auction เนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็น่าจะทำให้แนวโน้มกำไรของ auction เนี่ยยังดีต่อเนื่องไปอีกจนถึงอย่างน้อยๆนะกลางปีหน้าถ้าสถานการณ์รถยึดมันยังเป็นแบบนี้อยู่นะ
อืม
นั้นกำไรของ auction เนี่ย อีก 2-3 ไตรมาสก็ยังดีอยู่
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันในเชิงของพื้นฐานและก็การเก็งกำไรนะครับ ช่วงนี้นะครับเขาอยู่ในช่วงของการทะลุ high เดิมตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็พยายามแบบ เขาเรียกว่าลงมาทดสอบ แนวต้านที่เขาทะลุขึ้นไปตรงนี้เขาเรียกว่า toe back ถูกไหมฮะภาษาเทคนิค
อืม
ค่ะ
นะครับคือทะลุขึ้นไปแล้วก็มี
ครับ
toe back ลงมาทดสอบนะครับซึ่งตอนนี้เขา ผมว่าเขาทดสอบใช้ได้แล้วแหละนะครับลงมาหลุดไปบ้างแหละแต่ก็เด้งกลับขึ้นมายืนได้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสายสัญญาณที่ดีในเชิงของเทคนิคนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบ เขาเรียกว่าแนวต้านถัดไปได้นะครับฉะนั้นแนวรับนะครับเราก็อาจจะยึดแนวไฮตรงนี้ก็ได้นะครับก็คือเส้นตรงนี้แหละ 11.30 บาท นะครับเป็นแนวรับสำหรับตัว auction นะครับแนวต้านแรกก็12 บาทตรงนี้ในการเก็งกำไรนะครับ
อืมครับผมแหมค่อนข้างชัดเจนให้ผมถามพี่อาทิตย์หน่อยสิผมเห็นภาพวันนี้ว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ยค่อนข้างแข็งค่าอยู่เหมือนกันนะพี่อาทิตย์นะคือต่ำกว่า35 แล้วแต่ไม่รู้ว่า
ค่ะ อืม <chuckles>
จะยังไงต่อนะครับมันเหมือนเริ่ม
ครับ
จะกลับมาแข็งค่าพี่อาทิตย์มองอย่างไรฮะ
คือเทรนด์ตอนนี้มันเป็นเทรนด์แข็งค่านะครับมันเป็นเทรนด์แข็งค่านะครับถ้าในเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยเราอาจจะต้องดูในส่วนของตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคุณมนต์คุณแสบ
อืมครับ
ไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันที่30วันพฤหัส
อืมครับครับ
นะครับที่ทางแบงก์ชาติเขาจะมีการประกาศตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดออกมานะครับคือก่อนหน้านี้ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยเราเกินดุลประมาณหลักร้อยล้าน
ค่ะ
นะครับแต่เดือนกันยายนเนี่ยเราเกินดุลมาประมาณสัก 2-3 พันล้านเหรียญ นะครับถือว่ามันมีนัยสำคัญพูดง่ายๆคือเวลาเราจะดูค่าเงินจะแข็งไม่แข็งเนี่ยให้ดูที่ดุลบัญชีเดินสะพัดถ้าเป็นบวกเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าโฟลว์มันไหลเข้า นะครับไอ้ค่าเงินเนี่ยมันก็จะแข็งขึ้นแต่ถามว่าเดี๋ยวคุณมนต์คุณแสงก็จะถามอีกแล้วทำไมไม่เข้าหุ้นไม่เข้าอะไรถูกไหมฮะ
อืม
อืม <chuckles>
คือตอนนี้ไม่เข้าตราสารหนี้ไงนะครับถ้าเราไปดูยอดการซื้อขายในตลาดตราสารหนี้จะเห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยเข้าซื้อในตลาดตราสารหนี้ซึ่งมันก็เป็นภาพแบบนี้ทั้งโลกเลยคือตอนนี้เงินมันไหลเข้าตราสารหนี้ยิวก็เลยลง
อืม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
ไอ้หุ้นเนี่ยถามว่ามันเล่นไหมมันก็เล่นได้แต่ว่าถามว่าความน่าสนใจในช่วงนี้ระหว่างหุ้นกับ ตราสารหนี้อะไรมันน่าสนใจกว่า ถ้าเราไปดู earning yield gap เราก็จะได้คำตอบว่า
ตราสารหนี้
พันธบัตรมันน่าสนใจกว่าหุ้นนะครับถามว่าหุ้นขึ้นได้ไหมก็ขึ้นได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะเพราะว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ
ครับ
80% เนี่ยมันไหลไปที่พันธบัตรก่อนส่วนหุ้นก็จะมีแค่ 20% ที่เล่นอยู่ นะครับก็จะขึ้นไปในทิศทางเดียวกันแต่ความแรงของพันธบัตรจะแรงกว่าแค่นั้นเองนะครับนั้นช่วงนี้ถามว่าค่าเงินบาทมันยังแข็งไหมเนี่ยผมก็แอบหวั่นๆนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยดุลการค้าเราขาดดุล
ครับ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าดุลการค้าเนี่ยมันก็คือเป็นตัว หนึ่งใน key สำคัญที่รวมอยู่ในดุลบัญชีเดินสะพัด
ครับ
ค่ะ
ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยมันเป็นการรวมกันระหว่างดุลการค้ากับดุลเงินโอนแล้วก็ดุลบริการถูกไหมฮะ
บริการ ครับ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดุลการค้ามันเกินดุลมาตลอดเลยทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดนี่มันเกินดุลตามไปด้วยแต่ทีนี้พอดุลบัญชีเดินสะพัดไอ้ดุลการค้ามันดันกลายเป็นขาดดุลแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็แอบหวั่นๆว่าเอ๊ะแล้วดุลท่องเที่ยวกับดุลเงินโอนเนี่ยมันจะช่วยชดเชยได้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามันชดเชยไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ช่วงสั้นๆเนี่ยค่าเงินบาทอาจจะมีการอ่อนค่าก็ได้เพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเราดู indicator ทางด้านเทคนิคประกอบเนี่ยจะเห็นว่าตัว RSI ของตัวค่าเงินบาทเนี่ยมันก็อยู่ในโซนล่างๆแล้วก็คือเรียกว่าขายมากนะครับมันก็อาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาแบบเป็นการอ่อนค่าในช่วงสั้นๆได้เหมือนกันครับคุณมนต์แสงครับแต่ว่าเทรนด์เนี่ยมันยังเป็นแข็งค่าอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่สั้นๆก็อาจจะมีเด้งขึ้นมาครับ
อืม
นะครับ โอเคคำถามได้เลยครับพี่มนต์ครับ
คำถามแรกนักลงทุนถามว่าและอย่าง K-Bank ล่ะคะพี่อาทิตย์มีมุมมองยังไง หุ้นแบงค์
K-Bank เนี่ยพรุ่งนี้เขาจะมีประชุมกนง.
ค่ะ ค่ะ
นะครับถามว่าปัจจัยบวกในช่วงนี้มันไม่มี
อือฮึ
นะครับเพราะว่าถ้าประชุมกนง.เนี่ยผมก็เชื่อว่าแบงก์ชาติเขาคงดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.5%
ค่ะ
นะครับมันจะไปเข้าทางกลุ่มไฟแนนซ์มากกว่ากลุ่มแบงก์ละนะครับแต่ K-Bank ช่วงหลังๆก็ดูแข็งนะดูแข็งกว่าเมื่อเทียบกับ
ค่ะ
BBL นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะงบของ K-Bank ในไตรมาสที่3เนี่ย NPL เขาลดลง
ค่ะ
นะฮะเขาลดลงนะมันก็เลยทำให้นักลงทุนในคลายความกังวลในเรื่องของผลประกอบการหรือว่าในเรื่องของหนี้เสียไปในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการพักตัวนะครับมันเป็นช่วงของการพักตัวผมว่าถ้านักลงทุนจะเข้าซื้อตัวนี้เนี่ยรอให้เขาขึ้นมายืนเหนือเส้น200วันได้แบบดีกว่านี้จะดีกว่านะครับก็คือตรงไหนก็คือ133บาท
ค่ะ
นะครับยืน133บาทแน่นๆหรือว่าทะลุ334 135ค่อย follow ตามก็ได้ครับตัวนี้
อืม
นะครับยังไม่ช้าเกินไปถ้าเราจะเก็งกำไรแต่ถ้าใครถืออยู่ผมว่าช่วงนี้ก็กัดฟันถือต่อ
ค่ะ
นะครับกัดฟันถือต่อนะครับเพราะว่า pattern ของตัวหุ้นเนี่ย เขาพยายามไต่ระดับขึ้นมา test เส้น200วันละนะครับกำลังทดสอบความแข็งแกร่งเส้น200วันตรงนี้อยู่ถ้าหากยืนได้ก็มีโอกาสที่จะโค้งขึ้นไปต่อแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ ตัวต่อไปแล้ว TU ล่ะคะ
TU เนี่ยน่าสนใจนะครับตัว
ค่ะ
TU เนี่ยน่าสนใจในเชิงของพื้นฐานแหละนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ตัวยอดส่งออก นะที่ประกาศออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ายอดส่งออกที่มันเด่นมากๆคือส่งออกสุนัขอาหารสุนัขกับอาหารน้องแมว นะครับคือโตดีทั้ง year on year แล้วก็เดือนต่อเดือนนะครับอันนั้นเนี่ยนะครับ TU เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ ITC อยู่เพราะฉะนั้นถ้า ITC มันดีเนี่ยเดี๋ยว TU ก็จะดีตามแล้วตอนนี้ราคาทูน่าในตลาดโลกเนี่ยมันลง
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้มันเคยไปพีค 2,000 เหรียญในเดือน มิถุนายนนะครับตอนนี้มันลงมาเหลือ
ค่ะ
1,600 เหรียญ นะครับนั่นบอกว่าอะไรนะครับกำลังบอกว่าต้นทุนในการผลิตของ TU กำลังลดลง นะครับถ้าหากว่าราคาขายหน้ากระป๋องของเขาเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยมันกำลังบอกว่า margin ของ TU กำลังจะเพิ่มขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือกำไรสุทธิของ TU มันผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว ตัวนี้ผมก็เลยมองว่าน่าสนใจในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับ
อืม ค่ะ
การย่อตัวลงมาของราคาหุ้นในช่วงนี้เป็นโอกาสในการซื้อนะครับ14 บาท 14 บาท 20 รับได้ครับนะครับ
อืม
ถ้าผ่าน 14 บาท 50 ตรงนี้เส้น 200 วันตรงนี้ได้ยิ่งดี
ค่ะ
นะครับถ้าใครเน้นชัวร์ก็คือผ่าน 14 บาท 50 ค่อย follow ตามก็ได้ แต่ถ้าใครที่แบบไม่ขี้เกียจรอครับผมว่า 14 บาท
อืม
14 บาท 20 ตรงนี้ก็รับได้ครับ
ค่ะอีกตัวนักลงทุนถามมาพอดีเกี่ยวกับโรงพยาบาล BDMS เป็นยังไงบ้างคะหุ้น
BDMS เนี่ยในมุมของปัจจัยพื้นฐานหลักทรัพย์กรุงศรีก็ยังชื่นชอบอยู่นะ
ค่ะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นไปตาม cycle แหละนะครับทุกคนรู้ดีนะครับว่า High Season ของธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยมันคือไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 ก็จะมีการยุบย่อลงมานะครับแล้วก็ย่อตัวต่อเนื่องอีกในไตรมาสที่ 1 แล้วค่อยๆฟื้นในไตรมาส 2 แล้วก็ไป peak Q3 นะมันก็เป็นเรื่องปกติที่พอประกาศงบ Q3 มาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมีการ take profit หรือว่าขายออกไป แล้วก็สลับไปเล่นกลุ่มอื่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเนี้ยนะครับถามว่าวันนี้ซื้อปุ๊บแล้วมันจะวิ่งแบบแรงๆให้แบบได้กำไรก้อนใหญ่ๆมันก็อาจจะไม่ใช่ นะครับถือแล้วเนี่ยอาจจะได้แบบเป็นลักษณะแบบทุนลงทุนยาวๆสักนิดหนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใคร เป็นลักษณะแบบถือยาวจริงๆเนี่ยตัวนี้ผมว่าน่าสนใจ 26.50 บาทตรงนี้รับได้แต่ถ้าใครแบบชอบเล่นสั้นตัวนี้ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าช่วงสั้นๆมันยังไม่มีcatalyst
อืม
หรือว่าธีมที่จะมาผลักดันให้หุ้นตัวนี้ขึ้นนะครับ
ค่ะอีกตัว AH ค่ะ อาบิโก
อาบิโก้ไฮเทค
ค่ะ
อาบิโก้ไฮเทคนะครับหลักทรัพย์กรุงศรีเพิ่งออกบทวิเคราะห์ไปเมื่อเช้ายังยืนยันคำแนะนำซื้อนะคือช่วงนี้นะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ก็คือรถยึดมันเยอะข่าวรถยึดมันเยอะนะครับพวกสถาบันการเงินก็ไม่อยากปล่อยสินเชื่อให้คนไปซื้อรถพอไม่ปล่อยสินเชื่อให้คนไปซื้อรถยอดขายรถยนต์ในประเทศมันก็ตกยอดขายรถยนต์ในประเทศมันตกมันก็จะกระทบไปที่ยอดผลิตรถยนต์ถูกไหมครับมันก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลิงก์กันไปเรื่อยๆนะครับทีเนี้ย ภาพโดยรวมเนี่ยของอุตสาหกรรมเนี่ยมันแย่นะครับมันก็เลยทำให้ Aapico Hitech เนี่ยตกลงมาด้วยตามภาพอุตสาหกรรมแต่ถามว่าพื้นฐานของ Aapico Hitech ตัวเดียวเนี่ยนะครับดีไหมดีตัวนี้คือดีสวนกลุ่ม คือกลุ่มเนี่ยตกนะฮะแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยโตได้
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้รู้ไหมว่า PE เขาเนี่ยถูกที่สุดเลยนะ PE เนี่ย5เท่าเองนะ
ค่ะ
แต่ Dividend Yield เนี่ย 7% นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ใครมีอยู่ติดอยู่ไม่ขาย
อือฮึ
นะฮะไม่ขายนะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว Aapico Hitech ตรงนี้เป็นจุดในการซื้อในการสะสมมากกว่าหรือจะถือเอาปันผลก็ได้นะครับ Dividend Yield ก็ 7% ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่จุดขายครับสำหรับ Aapico Hitech ที่ 28 บาทครับ
ค่ะและอีกตัวค่ะ LH Land and House ค่ะ
LS Land and House นะครับ pattern คือก่อนหน้านี้โอ้โหราคาตกลงมาน่าใจหายเหมือนกันใครๆเป็นแฟนคลับ Land and House นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ เหมือนอยากจะถอดใจไประยะหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย pattern เขาดูดีขึ้นนะ
ค่ะ
ครับราคาสามารถขึ้นมายืนเหนือเส้น
อือฮึ
เส้น10 วันได้แล้วนะครับแล้วก็ pattern เนี่ยเหมือนกับอยากจะขึ้นไปทดสอบเส้น200วันตรงนี้ซึ่งมันก็สอดคล้องกับในเรื่องของกราฟนะครับที่เขาจะขึ้นไป
ค่ะ
test ตรงแถวนี้นะครับแถวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่คนเนี่ยลงมาติดกันเยอะนะครับผ่านกันหลายรอบเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งสักนิดนึงถามว่าแนวต้านตรงนี้คือตรงไหนคือ 8.25 8.25 กับ 8.50 บาทเส้น200วันก็ใกล้เคียงกันพอดีเพราะฉะนั้นมีอยู่ผมว่าลุ้นนะครับที่จะขึ้นไป test แถวๆนี้ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อาทิตย์
ขอบคุณนะครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ